สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปหาสินค้าขายดีบน Amazon แล้วบอกเลยว่าขายระดับ สิบ ล้าน ขายแพงต้นทุนต่ำโคตรน่าทำบอกเลยนะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นขายของนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เรา oatonline เรามีกลุ่ม oatonline Talk นะครับผม นี่เป็นกลุ่มแชร์แชร์ความคิด แชร์สิ่งที่เคยทำมาวิธีการแก้ไขทำให้เพื่อนๆที่เริ่มทำ Amazon เนี่ยได้ประสบการณ์ทันทีแม้เรายังไม่เริ่มทำ ป้องกันความผิดผิดพลาดในอนาคตที่เรากำลังจะเจออยากให้เพื่อนๆที่เรียน Amazon กับโอ๊ตนะครับ แจ้งมานะครับผมจะได้เชิญเข้ากลุ่มณขณะนี้รวมผมด้วยมีเพื่อนอยู่แล้วถึงยี่สิบคนนะครับ อ่ะขอเชิญชวนด้วยนะครับ แล้วก็หลักสูตร oatonline ขายของเลยแต่เริ่มนะขอขายของก่อนเลยวันนี้เรียน Amazon บวกเครื่องมือหนึ่งปีนะฮะหนึ่งปีแถมสามปีสุดคุ้มนะ Jungle Scout สี่ปีในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ยังมี Merchant Word ยังมี Keyword Planner ของ Google เลยนะครับสี่ปีนี้รวมมูลค่าเครื่องมือประมาณ สามแสน ทีเดียว อีกโปรนึงฮะสุดมันครับ ถ้าเพื่อนๆบอกเฮ้ยผมอยากลงเรียนนี้ก็คือเรียนเรียนแบบนี้แหละจับมือทำนะฮะบวกเครื่องมือหนึ่งปี นะครับครบสามท่านจับฉลากกงล้อครับนี่เป็นเป็นเว็บไซต์กงล้อแบบถ่ายทอดสดเลยนะวันที่จับฉลากกงล้อเนี่ยนะครับ เนี่ยผมก็จะใส่ชื่อ ท่านทั้งหมดที่แบบสมัครครบสามท่านนะครับแล้วเราก็จะปึ้ง แจกคืนทันทีครับ หนึ่งหมื่น ว่าใครจะได้ ตกลงนี้คุณส้มหรือคุณต้นเนี่ย คุณส้มได้ไปเฉยเลยโอ้โหคุณต้นแม่งโคตรสีสีเลยนะฮะก็จะเป็นแจกไลฟ์สดนะครับแจกเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็บอกได้ว่าชอบโปรไหนชอบแบบเอามั่นใจเลยหนึ่งปีแถมสามปีหรือขอลุ้นคืนหนึ่งหมื่นนะฮะบอกได้นะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไปไกล ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจผ้านะครับคุณเดากันว่าผ้าอะไรนะฮะเอ้ยผ้าเอาใบ้ให้อีกนิดนึงเป็นของผู้หญิงนะฮะผู้ชายผมขายไม่ดีหรอกนะครับ ranking อยู่ใน scope หนึ่งร้อยหกสิบไม่เกิน ถึงหกสิบกว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาโคตรขายดีเลยผมจะบอกว่าถ้าใครติดตาม oatonline มาตลอดเวลาครับ ranking ยิ่งต่ำยิ่งดีถูกไหม นะครับผมก็เลยเข้าไปดู ranking ล่าสุดของเขาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าสินค้ามีเป็นล้านเนี่ย rank อยู่อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแปลว่าขายดีโคตรโคตรผมบอกเลย นะครับในเครื่องมือที่ผมเจอมาอยู่อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่า Jungle Scout เนี่ยเขาจะได้ข้อมูล ช้ากว่า Amazon นิดนึง ราคาขายครับ ยี่สิบแปดจุดเก้าเก้า บะแปดร้อยกว่านะฮะและขายมาแล้วในเดือนที่ผ่านมาประมาณการ สองหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นโอ้โห ส่งกันเป็นตันเนี่ย หกแสนหนึ่งหมื่นเหรียญตกประมาณอันนี้ผมไปแคปมาแล้วนะครับนี่แคปมาแล้วรูปภาพหน้าปกนะฮะ สิบแปดจุดเก้า ล้านบาทในหนึ่งเดือน ผมบอกเลยนะเพื่อนๆ คนไทยที่ทำเสื้อผ้านะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณตัดเองนะฮะ ดีไซน์เอง หรือไปซื้อผ้าจีนมา วันก่อนผมดูแถวแพลตินัมประตูน้ำนี่เหงาหงอยก้อยกันเลยนะครับ คุณต้องปรับแล้วครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้นะครับ ลองเริ่มทำ Amazon จะไม่เรียนผมก็ได้นะ ที่นี่ หมื่นห้าพัน นะฮะ ได้ทั้งเครื่องมือแบบจุใจนะฮะ หรือจะลุ้นคืนเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นะครับ จะไปหาที่เรียนอื่นที่มีแบบ สามหมื่น นะฮะ ก็มีนะฮะ สามหมื่น ไม่รู้ รู้สึกต้องซื้อ Jungle เองด้วยนะ ไอ้นี่ หมื่นห้าพัน นี่ได้อย่างน้อยหนึ่งปีน่าจะลุ้นโปรนะครับ หรือแบบเอามั่นใจไปเลยสี่ปีนะครับ อ่ะ ต่อไป เราไปดูกันต่อข้อมูลของสินค้าตัวนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ต้นทุนนะฮะ ด้วยความที่เป็นเสื้อผ้านะครับ แต่นี่ผมชอบอันนึง ขายแม่งเกือบ สามสิบ เหรียญนะ แต่ว่าค่า fulfillment fee เนี่ยแค่ สองจุดสี่หนึ่ง แต่ปัจจุบัน Amazon คิดที่ สองจุดห้า นะครับ นี่มีลิงก์ Amazon นะครับ สองจุดสี่หนึ่ง ไม่มีแล้วนะ เขาปรับเป็น สองจุดห้า แต่ผมจะบอกไอ้ สองจุดสี่หนึ่ง กับ สองจุดห้า มันต่างกันแค่ สองสาม บาท อย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียส นะครับ ดีมากอะเด่นเลยบอกเลย นะฮะ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออเออเออหมวดเสื้อผ้าไม่ใช่ สิบห้า หมวดเสื้อผ้าเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ กด กดดูหน่อยแล้วกัน ยี่สิบแปดจุดเก้าเก้า นะครับ อันนี้ต้องคูณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ สี่จุดเก้าสอง เอ๊ะ ทำไม สี่จุดสามห้า วะ อันนี้ไม่ได้ลงหมวดเสื้อผ้าเหรอ แต่หมวดเสื้อผ้านะ clothing อ่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ นะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นของ Jungle Scout ไม่ใช่ Amazon นะครับ อ่ะ แต่ขำๆแหละ ต้นทุนประมาณ ตรงนี้มีต้นทุนใน ใน ในหาของส่งของกำไรในหกร้อยกว่าบาท กำไรแน่นอนบอกเลย กำไรเป็นร้อยด้วย โคตรขายดีเลย แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูผลประกอบการอื่นอีกนะ แม่งนรกแตกมากผมบอกเลย อ่ะ ไอตัวนี้อะไรเนี่ย แคปมาลืม อ๋อ result ของ keyword นะครับ ที่ผมเจอมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย keyword อ่ะ มาคุยเรื่อง keyword นิดนึง อ่ะ คุณดูอะไรนะ ธุรกิจนี้ถ้าคุณคิดเองอ่ะ ผมถามว่าคุณจะคิดได้กี่คำ แต่ในเครื่องมือ Jungle Scout เนี่ย มันหามาได้ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย คำ และคุณดูแนวโน้ม สามสิบ day trend หกสิบ day trend ไม่ได้เจออย่างนี้มานานแล้วนะครับ เขียวล้วนๆ โอ้ย น่าเกลียดสุดๆ โห ดู ไม่เจอแบบ ไม่เจอแดงเลยนะ ดูเด็กยอดขายก็แจ่มคนก็ต้องการสูง โอ้โห ไปดูธุรกิจนี้ครับ ดูกันขายกันเป็นร้อยตัว อ่ะคุณคุณนิดนึงดู rank หน่อย rank หนึ่งร้อยเก้าขายเจ็ดร้อยนะครับ rank เจ็ดหมื่นเจ็ดขายหกแต่หกก็ยังโอเคนะ แต่ผมจะบอกคือเวลาเพื่อนๆไม่มีเครื่องมืออย่าง Jungle Scout Extension Chrome อะไรพวกนี้ เวลาคุณดู rank ครับ ให้ดูเลขยิ่งน้อยยิ่งดีครับ ยิ่งขายดี อันนี้ผมมาดู โอ้โห ดูดิ หน้านี้ร้อยตัว up ทุกคนมีไอเนี้ยหลุดมาคนนึง อ่ะ หน้าอื่น อ่า ไอ้นี่ ไอ้นี่ที่โผล่มานี่คือเขาซื้อสปอนเซอร์มานะครับ rank แสนขายไม่ออกนะครับ ซื้อสปอนเซอร์มา แต่ต้องทำ keyword ดีๆ ไอ้นี้ถ้าเกิดทำมาโชว์อย่างนี้เดี๋ยวโอกาสขายได้ก็มีเหมือนกันนะครับ โอ้ดูเดหลักร้อยหมดเลย โอ้ยนรกแตกนรกแตก โอ้ยโลงแตกครับอย่างนี้ ขายโคตรดีเลยนะฮะ เวลาเรามีเครื่องมือ Jungle Scout ผมไม่ต้องดู rank แล้วนะ ผมดูยอดขาย day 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 sale กับ month sale เลยนะครับนรกแตก อ่ะ เราไปดูหน่อย ธุรกิจนี้นะครับ มันมีขึ้นมีลงนะครับ ก็จะ peak ในช่วงเดือนนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบโกย ค้นหานะครับ เจ็ดแสน มันอาจจะดูเหมือนลงนะ แต่ถ้าถ้าระดับเจ็ดแสนขายไปเถอะไม่ต้องสต็อกมาก โอ้แต่ถ้าขายดีคุณโกย คุณก็ได้เยอะอะ work แม้จะเป็นดูขาลงหน่อยๆนะครับ แต่ระดับหายังเจ็ดแสนผมว่าถึงจะลงอย่างเงี้ย ลงกว่าจะไปหลุดต่ำแสนอีกเป็นสิบปีครับ บอกเลย ส่วน Google Trend ผมงงนะ ข้อมูลดูอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ อืม ดูแต่ก็เขาก็แนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นสรุปเลยว่าธุรกิจนี้นะครับ น่าทำโคตรโคตรเลยเป็นเสื้อผ้าแล้วบ้านเราสามารถตัดอะไรได้นะครับ อ่ะ เพื่อนๆขอเฉลย อันนี้ผมไม่มี alibaba ให้แล้วกันนะครับ ไม่มี หนึ่งหกแปดแปด ให้นะครับ เพราะสามารถหาในเมืองไทยได้ keyword สองพันยี่สิบ อี พี หนึ่งห้าเก้า โค้ด หนึ่งห้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายกันเป็นเกือบ ยี่สิบ ล้านในหนึ่งเดือน เสื้อผ้า แนวไหนเป็นยังไง มันต้องหาคำเฉลยให้ได้แล้ว oatonline dot com ครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ เรามีโปรโมชั่นผมพูดไปหัวคลิปแล้วไม่ขอพูดซ้ำนะครับ แล้วก็มีโปรแบบลุ้นด้วย คืนหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเลยนะฮะ สามท่านปุ๊บคืนหนึ่งท่านเลยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ติดต่อ oatonline ได้ที่ไหนนะครับ มาที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้ทันทีนะครับ at oatonline at o a t o n l n e นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวัน แฉสินค้า oatonline Talk แล้วก็อะไรกันตามติดชีวิตคนทำ Amazon ช่วงนี้อาจจะเงียบๆหน่อย แต่ตอนนี้เรากำลังอัพอัพอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับ Amazon เกี่ยวกับการซื้อโฆษณาแบบละเอียด แบบเห็นผลเห็นคุณค่านะครับ ละเอียดพอสมควรเลยเหมือนกัน น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวว่ามาว่ากันนะครับ อ่ะ ยังไงเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วันนี้ผมยังไม่ได้เปิดดูเลย ผมบอกเลยจริงๆนะ ขอดูหน่อย ยังไม่ได้กดดูเลยหลังบ้านครับว่าวันนี้มีเพื่อนๆมา Subscribe ใหม่กี่คนแล้ว เมื่อวาน หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ที่ผมดูนะ หรือเมื่อเช้าไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่พอเข้ามาปุ๊บดูวิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์ปั๊บ มีเพื่อนตามเราใหม่ไหมบอสโหลดมาแล้ว เท่าเดิม อาจจะเป็นเมื่อเช้าก็ได้นะฮะ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่าน แต่ยังไงก็ขึ้นพอสมควรเลย เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมารู้สึกจะ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ คนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาใหม่และคนเก่าๆที่เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูเราเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นด้วยนะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นนะครับ ก็จะมี Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline Instagram ที วี oatonline ฝาก Follow ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ